สวัสดีนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋าก็ วันนี้ก็เป็นเช้าของวันจันทร์นะคะ ก็เป็นวันจันทร์ที่ สิบสาม แล้วนะคะ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะคะ เช้าวันนี้สายแล้วก็เอ็ดเมย์ก็มีภารกิจนะคะ ที่ต้องมาทำที่ตัวเมืองปทุมธานีก็เลยแวะนะคะ เดินออกกำลังกายในสวนสุขภาพนะคะ เพื่อนๆจ๋าเพราะวันนี้เมย์ก็ไม่ได้ปั่นนะคะ ไม่ได้ปั่นจักรยานก็รีบออกมานะ มีภารกิจต้องมาปล่อยปลาก็เลยออกจากแต่เช้านิดนึง แต่ก็ติดขัดนิดนึงนะคะ ก็ ร้านขายปลาที่เอ็ดเมย์ซื้อ ประจำ แกหยุดนะคะ สายขายแต่ทุกเสาร์อาทิตย์เอ็ดเมย์ก็ไม่ได้ถามแกไว้เนาะ ก็เลยแบบเอ่อมาเดินเล่นที่สวนสุขภาพก่อน เพราะว่าแอดเมย์อยากจะรอนะคะ ปล่อยปลาซื้อปลาจากคุณป้านะคะ เจ้าอื่นก็มีแต่แอดเมย์อยากทำกับคุณป้า เพราะว่าคุณป้าแกเป็นผู้พิการเนาะ ก็อยากอุดหนุนแกด้วยเนาะ ได้บุญอยากได้ทำบุญสองต่อนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็เลยรอที่จะ ซื้อจากป้าดีกว่านะคะ ก็เลยแวะมาเดินนะคะ คลายกล้ามเนื้อกันที่สวนสุขภาพสักหนึ่งรอบนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋า ก็เช้าวันนี้ก็อากาศก็ สดใสนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ไม่ร้อนมากนะคะ ไม่ถือว่าร้อนแล้วก็ เดินได้นะคะ ก็มีประชาชนเข้ามาใช้บริการกันอยู่นะคะ เนื่องจากว่าเป็นวันธรรมดาเนาะก็ ส่วนใหญ่คนก็จะมาช่วงวันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็ช่วง ตอนเย็นซะส่วนใหญ่นะคะ เพราะเช้าก็จะมีภารกิจ ทำงานกันนะคะ ก็ ส่วนสาธารณะนะคะ สุขภาพ ก็เป็นสวนสุขภาพที่ เทศบาลเมืองปทุมธานีจัดทำไว้ให้พี่น้องๆประชาชนนะคะ ได้เข้ามาใช้ประโยชน์ในการ ออกกำลังกายนะคะ รู้สึกเขาจะตัดต้นไม้ออกไปเยอะนะคะ ก็พอดีแบบเป็นต้นไม้ใหญ่ที่แบบอยู่รอบ ด้านข้างๆอะไรประมาณนี้ก็จะไปแบบ ปกคลุมแล้วก็เข้าไปไอ้นี่ของชาวบ้านเนาะ ชาวบ้านที่แบบ อยู่ย่านใกล้เคียงนะคะ ก็เลยต้องมีการแบบ ตัดแต่ง แล้วก็ตัดทิ้งบ้างอะไรประมาณนั้นนะคะ เพื่อนๆค่ะ เมื่อก่อนต้นไม้จะเยอะมากกว่านี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็เดินนะคะ เดิน สักหน่อยนะคะเพื่อน <laughs> อากาศดีนะคะ เพราะว่าเป็น อากาศช่วงแบบ อากาศแบบเริ่มเย็นตัวแล้วนะคะ ก็ไม่ร้อนมากนะคะ บรรยากาศก็ดีอยู่ แดดก็ส่องเยอะอยู่นะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็เอ็นเมย์เดิน ไปเยอะแล้ว แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปนะคะ ก็กลัว คลิปจะยาวมากนะคะ ก็แต่พอสังเขปนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ พามาชมบรรยากาศดีๆนะคะร่มรื่นร่มรื่น ชมต้นไม้ บรรยากาศ นี่ค่ะสนาม ก็ปกคลุมไปด้วยหญ้าเขียวขจีนะคะเพื่อนๆค่ะ มีชมรมแอโรบิก dance ด้วยนะคะ dance นะคะแต่ว่าจะ dance ตอนช่วงเย็นนะคะเพื่อนๆก็ไม่ได้ dance ช่วง เช้าไม่ได้ dance นะคะจะ dance แต่ช่วงเย็นก็สัญลักษณ์ของปทุมธานีนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะไปที่ใดทางไหนก็ต้องมีสัญลักษณ์บอกว่า คือเป็นตัวเมืองปทุมธานีนะคะก็คือ จะมีนี่นะคะ อ่างบัวนะคะเพื่อนๆค่ะ อ่างบัวลายล้อมรอบเลยนะคะก็เอ็ดเมย์เข้ามาทางอีกด้านหนึ่งนะคะเมื่อ ตอนขาเข้าก็ไม่ได้เจอ ตรงนี้นะคะ จะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ แดด แดดมันช้อนตามากเลยนะคะ ตะวันช้อนตานะคะ <laughs> ดึงกลับนะคะดึงกลับ อ๋อ แดดเริ่มจ้าแล้วนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ นี่นะคะช่วงเย็นก็จะมี เด็กนักเรียนหรือว่าประชาชนที่เลิกจากภารกิจในการทำงานก็จะมาเดินรีแลกซ์ออกกำลังกายกันที่นี่นะคะ ก็มีทั้งสนามกีฬานะคะมีทั้งสนามฟุตบอลแบดมินตันอะไรแบบ ให้แบบได้คลายรีแลกซ์กันนะคะได้เล่นกันนะคะนี่นะคะ ก็ฟุตซอลก็ได้นะคะ ตอนนี้บรรยากาศ แดดนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เดี๋ยวเอ็นเมย์จะน็อกรอบแล้วแต่ว่าทำคลิปไม่ครบนะคะก็ เดี๋ยวจะออกทางประตูด้านข้างตรงนี้นะคะ แล้วก็เดินทางกลับบ้านเลยนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ แดดนะคะแดด <laughs> แดดนะคะ แดดจ้ามากเลยนะคะ ตอนนี้จะมีประตูออกด้านนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ ก็ แต่เมย์ เดินไป อีกนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวก็จะลงคลิปแล้ว ก็ต้องฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจ ให้แอดเมย์ด้วยนะคะก็ จะมีสถานที่ออกกำลังกายอยู่เป็นหย่อมๆจุดๆนะคะและแต่ละจุดแต่ละที่ก็ จะมี สัญลักษณ์มี รายละเอียดแจ้งให้ทราบนะคะว่า เครื่องออกกำลังกายประเภทไหน ออกแล้วได้ประโยชน์ตรงไหน บ้างนะคะ ส่วนใดบ้างนะคะ ก็จะมีศาลานะคะ เป็นหย่อมๆไว้ให้นั่งพักผ่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็จะมีคนมาตกแต่งนะคะทำความสะอาด สวนสุขภาพแห่งนี้กันทุกวันนะคะก็ห้ามรถเข้ามานะคะ รถที่เห็นก็จะเป็นรถ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของเจ้าหน้าที่นะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นของเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ที่ดูแลนะคะ ดูแล ดูแลทำความสะอาดนะคะ ทะนุบำรุงสวนนะคะ ก็เดี๋ยวนะคะแอดเมย์ เข้าไปซอยนี้ก่อน นี่ค่ะ พามาชมต้นไม้นะคะ ตรงนี้ ก็มีคนมาตัดแต่งนะคะ แปลงบัวนะคะเพื่อนๆ ก็โอเคนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋าแอดเมย์ก็ เดิน มา รอบใหญ่กว่าๆแล้วนะคะเพราะแต่ว่าไม่ได้ทำคลิปนะคะก็ตอนนี้แอดเมย์ก็ จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะติดตามรับชมคลิปนะคะเป็นกำลังใจ ให้แอดเมย์ด้วยนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะคะที่เป็นกำลังใจนะคะก็ ให้แอดเมย์ตลอดที่แอดเมย์ทำช่องมานะคะก็กราบขอบพระคุณเพื่อนๆนะคะพี่น้องๆทุกท่านด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะตลอดจน เอฟ ซี ด้วยนะคะบ๊ายบายจ้า